รถ Eco Car Hatchback ห้า ประตู สีโดนใจวัยรุ่นมาก ๆ เลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง มิดปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ไมล์หลักหมื่นค่ะ ไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน กิโล ราคาตั้งขาย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้นลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะคะ คันนี้ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะ คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกพัน ปลายๆนะ แต่ว่าถ้าลูกค้าแบบว่าเครดิตปกตินะคะ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆนะ ประมาณนี้ไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย เจ็ดพันสามร้อย บวกลบนิดหน่อย คันนี้นะคะ ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูเท่ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรกนะ สภาพเดิมสวย กระจกมองข้างสีดำมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง กระจกเดิมรอบคันค่ะ คันนี้มือสองแท้แน่นอนนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าถุงลมนิรภัย เจ็ด ใบ